สวัสดีค่ะ มาค่ะ พ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะกับเอื้อย Tutaphafan มื้อใหม่วันใหม่วันสดใสอยู่ค่ะ เพราะว่ามันเป็นตอนเช้าๆมันก็ต้องสดชื่นแม่นบ่ค่ะ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกบ้านทุกคนนะคะเด้อให้มีความสุข กับมื้อใหม่เนาะค่ะเนาะ อันทำงานก็คือประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ ค้าขายก็ขายดีแม่นบ่มาผู้เริ่มมีเวลาก็แวะมากินนั้นดื่มกาแฟกับเอื้อยค่ะ กับเอื้อยตุ๊กตา กาแฟอันอุ่นๆเนาะค่ะเนาะมีแฮงมีแฮงนะคะมาโอ้ยชื่นใจค่ะอืมอากาศเช้ามื้อนี้มื้อนี้ก็อากาศประมาณสิบสององศาเซลเซียสค่ะอยู่ข้างนอก <coughs> สิเป็นอากาศเย็นกว่าเมื่อวานนี้หน่อยนึงเมื่อวานนี้อากาศดีแดดออกเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็เป็นอากาศดีคือกันค่ะแต่ว่าแดดมันยังบ่บ่โผล่ <laughs> มันก็อาจสิมีมาช่วงบ่ายๆว่าหั่น <coughs> เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักค่ะฮิอันลูกเห็บลงอ่านน่ะเว้าแต่หิมะบ่แม่นดอกค่ะนะลูกเห็บ ลูกเห็บลมฟ้ามาบเหลี่ยมตอนประมาณห้า ห้าทุ่มกว่าๆก็ประมาณสักยี่สิบนาทีนะคะลงลงอย่างแฮงนะคะแล้วจากนั้นก็เหี่ยไปเลยจนฮอดตอนเช้าถนนนำสวนนี่ก็เปียกหมดแล้วค่ะนี่ดีที่ว่าอันมื้อก่อนนั้นทำมันสวนกับแฟนเอื้อยค่ะพากันซื้ออันเอื้อยก็พรวนดินสวนทางหน้าเนาะค่ะเนาะแฟนเอื้อยก็เฮ็ดอันสนามหญ้าน้อยเพิ่นก็ใส่ปุ๋ยใส่ตะเลอเพิ่นนั่นเอาคาดอันกวดอันที่ว่ามันเป็นอันเพิ่นเอิ้นแต่ตัวตัวเฟิร์มเนาะค่ะเนาะที่มันเป็นมอสน่ะค่ะหลายเด้อค่ะทางสวนหั้นเอื้อยนี่เพราะมันเป็นอากาศชื้นนำสวนมันมันมีอันพวกอันน้ำเนาะค่ะเนาะมันชื้นแล้วมันเป็นหน้าหนาวก็อู้ได้บักครึ่งอันถังขยะใหญ่หนึ่งค่ะเอาไปทิ่ม แล้วเห็นว่าว่าเพิ่นทาจักหน่อยแล้วเพิ่นน่ะหว่านอันเม็ดอันหญ้าลงไปใหม่ บางที่มันก็มันหน้าหนาวเนาะค่ะเนาะแล้วเราไปเอาอันคาดกวดๆมันก็เลย มันออกมากับมอสมันก็เป็นอัน คือคนหัวอันอันบ่มีผมเสียค่ะแฟนเอื้อยก็น่ะก็เลยไปซื้ออันเม็ดหญ้าแล้วก็ซื้อเรียบร้อยแล้วค่ะสองกล่องใหญ่นึงเพิ่นก็น่ะไว้ว่างๆก็มื้อนี้เพิ่นก็บ่อยู่เรือนก็จักหน่อย ไปซอยหมูเอ็ดครัว ทีแรกบ่ได้อันบ่ได้นัดกันหรอกค่ะเพราะว่าเพิ่นมีทาง ทางบริษัททำครัวเพิ่นนั้นทำคือเนาะค่ะเนาะบัดนี้เอ็ดไปเอ็ดมาเพราะว่าไปจ่ออัน ไปจ่ออันที่ความอุ่นอยู่นำเตออันเตอเรือนน่ะนะคะพื้นเรือน ไปจ่อถูกสายยางก็เลยได้เปลี่ยนใหม่ โทรกันมาอันมาหนึ่งมาเนิดค่ะมันตกกระใจเนาะค่ะเนาะก็เมื่อวานนี้แฟนเอ้ยก็ไปหมดมื้อไปซอยมื้อนี้ก็น่ะไปหมดมื้ออีกค่ะจักหน่อยก็ออกไปหลานสาวก็ไปโรงเรียนแล้วเมื่อกี้นี่เพิ่นไปเองดอกค่ะเพราะว่าโรงเรียนมันก็อยู่กับเกอนี่ก็หยอกกันกับผู้แล้วก็เลยไปเนาะค่ะเนาะฮอดเวลามันก็ไปของเพิ่นจับกระเป๋าแล้วก็จูบกันแล้วก็ไปพ้อกันตอนนั้นแลงเด้อเพิ่นว่าจักหน่อยแฟนเอ้ยตุ๊กตาก็ออกไปค่ะ ไปก็มื้อนี้อาจสิมาดึกเพิ่นบอกเพิ่นก็บอกบ่ต้องท่ากินข้าวกินเตอเด้อเพิ่นว่าคำว่าเฮามาดึกเฮาจั่งบอกเพราะเพิ่นอยากเฮ็ดให้มันแล้วเนาะค่ะเนาะเพราะขัวเพิ่นน่ะมาเซอมื้อวันวันศุกร์เห็นเพิ่นว่าของทางบริษัท ก็รื้อออกหมดเลยเด้อค่ะเอ้ยก็บ่ได้ไปเบิ่งดอกค่ะเพราะมันเป็นงานผู้ชายเพิ่นเอ้ยบ่ได้ไปยุ่งแล้วอีกอย่างเฮาก็อันเฮียนเพิ่นเฮียนมันเนาะค่ะเนาะแม้นว่าเป็นหมู่กันก็อย่าก็บ่ได้อันนั้นเพิ่นว่างั้นเถอะแฟนเอ้ยก็น่ะไปอันจักหน่อยเพิ่นก็ออกไปค่ะแล้วก็มื้ออื่นอีกมื้ออื่นนี่ต้องให้มันแล้วเพิ่นบอกแล้วก็เมื่อวานนี้เพราะว่าเห็นเพิ่นใส่ให้ฟังว่าแล้วแล้วมันข้างฝาเนาะค่ะเนาะข้างฝาเพิ่นเป็นอันกระเบื้องเนี่ยค่ะเพิ่นติดไว้ก็ต้องเอาออกหมดค่ะ เพราะว่าครัวมันมันบ่อันมันบ่เสถียรแต่ก่อนมันมีอันช่องว่างเยอะเนาะค่ะเนาะครัวรุ่นเก่าเดี๋ยวนี้รุ่นใหม่นี้ทุกอย่างมันเป็นคอมพิวเตอร์อันพันวัดพันเติมหมดอันเส้นอันมิลก็บ่ได้ค่ะต้องได้เอารื้อออกหมดก็เลยเมื่อวานนี้ได้รื้อออกอันแฟนเอ้ยกับอันหมู่เพิ่นรื้อออกแล้วก็กับคนที่มามาเบิ่งครัวทีแรกเพิ่นน่ะเอาไว้เนาะบัดนั้นนั้นพนักงานเพิ่นว่าเอาไว้บ่ได้เพราะว่าครัวมันสิเข้าบ่ได้เพิ่นบอกเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันบ่มีอันมันบ่มีช่องว่างเลยเพราะว่าการวัดการวัดของคอมพิวเตอร์นี่มันตรงเด๊ะหมดเลยเพิ่นบอกก็เลยได้พากันรื้อออกหมดเพิ่นว่าก็เลยเป็นงานยากอีกแล้วค่ะก็อันนี้ยังใช้ให้ฟังเนาะค่ะเนาะอัน การดำรงชีวิตแล้วการช่วยเหลือกันว่างั้นเถอะปะ ถ้อยทีถ้อยอาศัยแต่ละคนก็ได้ อืม กาแฟก็หมดแล้วเด้อค่ะ แล้วเอ้ยก็ในเอ็ดแต่ค่ะมื้อนี้เอ้ยก็ได้ไปซื้อขนมปังจะหน่อย ไปกับน้องชมพู่ มื้อนี้ซื้อสองแถมหนึ่ง มันมีทุกวันอันอังคารกับวันพฤหัสค่ะ นอกนั้นก็ซื้ออันหนึ่ง แล้วก็ซื้อซื้อหนึ่งก็จ่ายหนึ่งไปเลย อันนี้มื้อนี้ซื้อสองแถมหนึ่งค่ะ ก็เอ้ยก็นำไปซื้อมาตุนไว้ <coughs> ขนมปังสีน้ำตาลค่ะ สีขาวแฟนเอ้ยเพิ่นบ่กิน ก็สีน้ำตาลก็กินดี เพราะว่ามัน <coughs> มันก็มีประโยชน์เยอะเนาะค่ะเนาะ สำหรับคนอันที่ชอบกินสีขาวก็บ่ว่ากันนะคะนะ ก็น่ะไปซื้อแล้วเอ้ยก็น่ะไป แล้วก็ไปอัน ไปเอายาอยู่ร้าน ร้านจ่ายยา เมื่อวานไปแล้วได้มา ได้ที่พันเฮอมาแล้ว มื้อนี้พันเฮอกลับไปเอาอีก เพราะว่าอัน <coughs> เข็มฉีดยา เข็มอันที่ว่าเจาะเลือดเนี่ยค่ะ เพราะว่าเอ้ยเอ้ยตุ๊กตาเป็นเบาหวานเนาะค่ะเนาะ อย่างรุนแรงเด้อค่ะ มีช่วงหนึ่งที่เอ้ยจ่อยๆนะคะ น้ำหนักคันแฟนเอ้ยจนยานจ่อย ตัวผู้เจ้าก็ตกกระใจ เดี๋ยวนี้ก็น้ำหนักเพิ่ม เพิ่มไวก็ต้องระวังอีกค่ะเนาะ เอ็ดสิเหลือก็ ก็ว่าบ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ มันเป็นอันสภาพของร่างกายที่เราต้องดูแลรักษาว่างั้นเถอะปะ วันนี้เพิ่นกินแต่เหลือไปเพิ่นน้ำหนักขึ้นไวเด้อค่ะ เอ้ยก็ต้องระวังตัวเอง ลางเทื่อบ่กินเพราะว่าเราอั่นฉีดยาน้ำตาลเข้าไปเนาะค่ะเนาะ มันก็ทำให้เราตัวน้ำหนักขึ้นเร็วว่างั้นเถอะ เพิ่นก็บอกอยู่ น้ำหนักสิเพิ่มเพิ่นว่า แต่ว่าก็ต้องระวัง เอ้ยก็ เอ้ยก็ระวัง เอ้ยก็กิน แต่ว่าเราน่ะบ่กินก็บ่ได้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าบ่กินก็ร่างกายมันต้องการว่างั้นเถอะปะ ก็กินแต่ว่าก็บางอย่างทุกอย่างก็ผ่อนลงเนาะค่ะ กินหมดแล้วค่ะ แต่ว่าผ่อนลงก็เลือกแต่เลยที่ว่ามันกินแล้วมันมีประโยชน์แล้วบ่เฮอมันไปอันมีน้ำตาลเยอะน้ำเลือดเนาะค่ะเนาะ ก็ฉีดยาเด้อค่ะ ฉีด เอ้ยฉีดมื้อละ <coughs> สี่ห้า ห้าเทื่อเนาะค่ะเนาะ เช้าเที่ยง เช้าเที่ยงเย็น โอ้ เช้าเที่ยงเย็นสี่เทื่อค่ะ เอ่อ หาเบิ่งแม่ค่ะลืม เช้าเที่ยงเย็นนี่มันเป็นเข็มฉีดยาที่ว่าฉีดให้เข้าอันช่วงกินอาหารนำกันให้มันตัวยาเข้าไปอันช่วยอันระบบทางเส้นเลือดเราเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ตอนก่อนนอนค่ะ ก่อนนอนก็ฉีด ก็ต้องเช็คน้ำตาลอีกว่ามันต่ำ ถ้าต่ำก็ต้องกินหั้นกินนี่เข้าไปเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ตีคนมันก็มันเป็นที่ว่าเราดูแลตัวเองได้ค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องใส่ใจตัวเองแค่นั้น เพราะว่าเอ้ยก็เพิ่งมาได้ คือไปอันเจอโดยบังเอิญที่เมืองไทยเนาะค่ะเนาะถ้าบ่เฮาบ่เจ็บบ่ป่วยเฮาก็บ่ได้เจอว่างั้นเถอะปะแต่ว่ามันเป็นอันเลยอันสิ่งที่ว่ารักษาได้มันบ่แม่นโรคร้ายแรง ก็ดีคือกันค่ะแต่ก็ต้องระวังตัวเองค่ะไป ก็บ่ได้กินซี้ซั้วน้ำอัดลงอัดลมก็ เลิกไปแล้วล่ะค่ะ ก็ ก็ดีคือกันเพราะว่าเอยบ่ค่อยได้กินเนาะค่ะเนาะเอยบ่ค่อยได้ดื่มส่วนมากเอยดื่มน้ำกาแฟกับน้ำชา น้ำเปล่าแม่นบ่ ก็เป็นสิ่งที่ดีไป อันนี้แฮ่งไซให้ฟังเด้อค่ะเนาะอะ กาแฟก็หมดแล้วอันสำหรับมื้ออันเช้าวันใหม่เนาะค่ะเนาะ ก็คือเพื่อนๆทุกบ้านทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทุกครัวเรือนเอย Tutaphafan ก็ขอบคุณ ทุกบ้านทุกคนเลยค่ะพ้อกันคลิปหน้าได้จ้าสวัสดีค่ะ